สวัสดีค่ะ เฟิร์สจากบริษัท NNT Organize นะคะ วันนี้ค่ะ เฟิร์สพามาอยู่ที่ Bamboo Light Cafe and Restaurant ค่ะ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำการฉีดพีโฟมนะคะ ใส่ทุ่นเหล็กลอยน้ำค่ะ และการทำงานด้านในจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะและขั้นตอนแรกนะคะ ทีมงานของเราก็จะเริ่มทำการเปิดพื้นแพก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเฟิร์สจะพาไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่ช่างทำการเปิดพื้นแพแล้วนะคะ จะเริ่มทำการเปิดปากทุ่นค่ะ เพื่อที่จะเริ่มทำการฉีดพีโฟมเข้าไปในทุ่นนั่นเองค่ะ ค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะ ทีมงานก็จะเริ่มทำการฉีดพีโฟมเข้าไปในทุ่นกันแล้วนะคะ ซึ่งการฉีดพีโฟมชั้นแรกนะคะ ก็จะเริ่มฉีดพีโฟมรอบบริเวณผิวทุ่นก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเคลือบผิวของทุ่นเองค่ะ และจึงจะทำการฉีดพีโฟมเข้าไปจนเต็มค่ะ ข้อดีของการฉีดพีโฟมนะคะ จะช่วยป้องกันการรั่วซึมนะคะ ป้องกันการเกิดสนิมภายในทุ่นนะคะ ยืดอายุการใช้งานของทุ่นมากกว่า 10 ปี ไม่ต้องซ่อมบำรุงทุ่นบ่อยนะคะ และนี่ก็คือประโยชน์ของการฉีดพีโฟมนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะ ทีมงานของเราก็ได้ทำการฉีดพีโฟมใส่ทุ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจงานฉีดพีโฟมใส่ทุ่นแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุ่นเหล็กหรือว่าทุ่นถังพลาสติกนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เฟิร์สต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปของเราต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เฟิร์สและบริษัท NNT Organize ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ